ครับก็มาส่งเรียบร้อยนะครับออเดอร์คุณแม่เล็กนะครับผม ก็ลงไว้บ้านยี่สิบหลังก็สี่สิบมัดลงมานิชดาสี่สิบมัดนะครับ ครับขอบพระคุณออเดอร์จากคุณแม่เล็กเป็นอย่างสูงนะครับขอให้กุศล บุญหนุนนำนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม คิดสิ่งใดสุขมุ่งมา่ปรารถนานะครับเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ บารมีคชสารปกปักรักษานะครับบารมีพระกุปกรรมคุ้มครองนะครับคุณแม่ครับ ครับผม ก็ พายงามก็ลูกสาวสุพรรษาก็กินนะครับผมนุ่น แก้มเผาเลยกินแก้มป่องเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบพระคุณ ทุกกำลังใจทุกๆออเดอร์นะครับทุกๆแรงสนับสนุนนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แล้วก็ต้นอ่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับควาญดลบารมียักษ์น้อยนะครับ Family สีทับไทย นะครับสิริมงคล Channel สิริมงคล Elephant นะครับผม สิริมงคล Elephant นะครับ ก็มาส่งเรียบร้อยนะครับผมบรรยากาศ ที่บ้านนิชดาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ งามขอบคุณครับคุณแม่เล็กก่อนเร็วขอบคุณครับไปเร็ว ครับเร็ว รูปหล่อ นี่ขอบคุณนะครับคุณแม่เล็กก่อน ครับก่อนเร็วครับก่อน โอ้เก่งมากครับเก่งมากครับรูปหล่อ โอเคครับผมก็ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผมทุกๆกำลังใจนะครับผมมาไว้ พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสุขภาพดีมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยครับผม